Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
ครับผมก็สวัสดีครับครับก็วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เอ่อเจ็ดหกกาลาดเหมือนเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องรถ Honda อ่ามือสองนะครับที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับราคาไม่เกิน สามแสนบาทนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับรุ่นแรกที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Honda Civicfd นะครับสำหรับ Honda Civicfd นี่ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สี่แสน บาทนะครับราคาจะอยู่ราวๆนี้นะ แต่ส่วนมากปัจจุบันนี้ถ้ารถที่เขาทำครบๆแล้วของ Fd นะครับจะตกประมาณ สามแสน นิดๆประมาณนี้แหละครับที่เขาขายกันอยู่นะครับครับก็ด้วยตัวบอดี้ที่มันไม่ตกรุ่นเลยของ Civicfd นะครับแล้วก็ ในส่วนของชุดแต่งก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว Type R นะครับ แล้วก็ตัว Mugen R นะครับ แล้วก็ตัว เจ เอส Racing นะครับ แล้วก็ตัว Fuel นะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ที อาร์ นะครับ แล้วก็จะมีตัว สุดท้ายน่าจะเป็นตัว Ink วันนะครับ หรือบางคนเขาก็ซื้อเอาตัว Civicfd มาปั้นขายนะครับ เป็นตัวทำเป็น เอฟ ดี ทู นะครับ เป็นการซื้อมาแล้วก็ย้ายของ เอฟ ดี ทู มาใส่นะครับ แล้วก็เอาไปขายอีกทีนึง อันนี้ก็มีคนทำเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างราคาของแต่งรอบคันของ Civicfd นี่ก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายๆสำนักที่เขาทำขึ้นมานะ ก็จะมีเป็นงานทั้งคาร์บอนแล้วก็งาน พี พี นะครับ จึงทำให้ Civicfd เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ อีกอย่างตัว Civicfd นี่ก็ยังสามารถอัพตัวเครื่องยนต์เป็นหลาย step เลยนะ ทั้งมีทั้งพวก เค ยี่สิบ เค ยี่สิบ เอ นะครับ หรือบางคนเขาก็เอาไปเซ็ตเทอร์โบนะ ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานี่ก็จะเป็น ตัวของ Civicfd นะ มันถึงเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ ส่วนในตัวต่อไปก็จะเป็น Honda Civic สาม ดอนะครับ ครับในส่วนของ Civic สามdoor ราคามือสองก็อยู่ที่ หกหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับ ก็สำหรับ Civic สามdoor นี่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นที่นิยมมากนะครับ แล้วก็มีคนซื้อเก็บกันเยอะนะครับ และด้วยราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายนะ กับ เครื่องยนต์ของ Civic สามdoor นี่ก็จะวางได้ตั้งแต่เครื่อง ดี สิบห้า บี ดี สิบหก เอ แล้วก็ ดี สิบเจ็ด เอ บี สิบหก เอ บี สิบหก บี บี สิบแปด บี นะครับ ไปจนถึงตระกูลพวก เค ยี่สิบ กับ เค ยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอย่างในส่วนของ Civic สามdoor นี่มันก็สามารถเอามาทำได้ หลากหลายสไตล์นะ เช่นสไตล์อเมริกา หรือทำในสไตล์ street use นะ รถบ้านขับใช้งานได้ทั่วไป แล้วก็ไปจนถึงการทำไป racing นะครับ เกี่ยวกับการแข่ง drag หรือหลังถนนอะไรพวกนี้นะครับ อีกทั้งยังมีสำนัก Spoon นะ ที่นำเจ้า Civic สามdoor มาแต่ง และทำให้เจ้า Civic สามdoor มันเป็นเหมือนไอคอนของ Spoon กันเลยทีเดียวนะครับ หรือเรียกได้ว่ามี สามดอที่ไหนก็มี Spoon ที่นั่นนะครับ ครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ Civic สามdoor ยังเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับและรุ่นต่อไปที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือตัว Hondajazz นะ ก็สำหรับเจ้า Hondajazz นี่ก็เป็นหนึ่งรถซิ่งที่สาวๆเขาชอบกันเลยนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษานะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น ประมาณนี้นะครับ ส่วนรุ่นใหม่ๆมันก็จะ แพงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แต่มันก็ยังดีนะที่ตัว Hondajazz มันก็สามารถแบบว่าเปลี่ยนชุดแต่งรอบคันนะครับ กับพวกโคมไฟอะไรพวกนี้ให้มันเป็นตัว Minor Change ได้นะ มันยังเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นส่วนมากเขาเอารถ Hondajazz มือสองมาแต่งกันนะครับ ครับก็สำหรับตัว Hondajazz นี่มันก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่เขานิยมมาทำแต่งแข่งกันในสนามนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นี่มันก็สามารถ up step กันไปได้หลากหลายกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็บวกกับชุดแต่งที่มีหลายๆสำนักนะ ผลิตออกมากันให้เลือกมากมายนะครับ ทั้งพวกลิ้นหน้าหรือว่าตัวสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะครับ แล้วก็ตัว Hondajazz นี่ก็ยังสามารถนำชุดแต่งที่อยู่กับ Honda มานานนะ อย่างเช่นพวก Spoon Mugen พอชุดแต่งของสำนักพวกนี้มาอยู่บน Hondajazz มันก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่วัยรุ่นส่วนหนึ่งนะ นิยมใช้ Hondajazz กัน แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เรื่องของราคานะแล้วก็บอดี้ที่กระทัดรัดนะครับ ครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับรถทั้งสามรุ่นนะ ที่ผมเอามาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เป็นรถมือสองราคาไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงชอบคลิปนี้กันนะครับ และก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนที่กำลังมองหาตัวรถมือสองมาใช้กันอยู่นะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ผมก็จะพยายามหาตัวคอนเทนต์ใหม่ๆนะ มานำเสนอให้เพื่อนได้ชมกันมากขึ้นในช่องผมนะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คิดว่าน่าจะจบเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่องผมด้วยนะ ขอบคุณมากครับ Dancing.